นอกจากเหตุประท้วงสหรัฐก็กำลังเผชิญอีกหนึ่งวิกฤตก็คือโควิด -19 นะคะด้วยจำนวนผู้ติดเชื้อที่มากที่สุดในโลกค่ะแต่ดูเหมือนท่าทีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะไม่ได้แสดงถึงแนวทางที่จะรับมือกับโควิด -19 ให้ชัดเจนรวมถึงท่าที ของการจัดการกับการประท้วงก็ดูเหมือนจะไม่ลงรอยกับเสียงและไม่รับฟังกับเสียงของคนที่ออกมาประท้วงนะคะท่าทีของผู้นำสหรัฐที่สื่อสารออกมาในช่วงเวลานี้กลับดูเหมือนจะพุ่งตรงไปที่การหาเสียงเลือกตั้งเพื่อชิงชัยการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนเมื่อสักครู่นี้คุณเทพชัยยองและดิฉันได้คุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทวิดากมลเวชคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และขอให้วิเคราะห์การสื่อสารของผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงเวลานี้ค่ะ
As you know, tomorrow we're going to Dallas. We're going to start our rallies back up now. We've had a tremendous run at rallies. I don't think there's been an empty seat and since we came down on the escalator with the First Lady, that was with the future First Lady at that point. It's been an amazing thing to behold, and we're going to be starting our rallies. The first one we believe will be probably, we're just starting to call up, will be in Oklahoma, in Tulsa, Oklahoma. Beautiful new venue, brand new, and they're looking forward to it. They've done a great job with COVID, as you know, in the state of Oklahoma. We're going to be coming into Florida, do a big one in Florida, big one in Texas. They're all going to be big. We're going to Arizona. We're going to North Carolina at the appropriate time. The governor is a little backward there. He's a little bit behind. And unfortunately, we're going to probably be having no choice but to move the Republican convention to another location. That'll be announced shortly, but we'll have no
เป็นสารออกมาจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
พูดอะไร คือ
สังเกตไหมครับเวลาทุกครั้งที่เขาพูดถึงเรื่องการหาเสียงเนี่ยก็ต้องย้ำเสมอว่าคนต้องมาเยอะแยะมีคนฟังล้นเวทีคนฟังเต็มไปหมดเลยนะครับ
อ่ะใช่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  คืออย่างนี้ค่ะโดยปกติแล้วอันนี้เป็นผู้นำที่พยายามที่จะพูดไง เขารู้ว่าคนที่ฟังเขาพูดจริงๆคนที่เปิดฟังเขามันมีอยู่สองประเภทไหม ประเภทที่หนึ่งคือพวกเราที่คอยจะจับผิดคำพูดเขาว่าอ่ะอันนะกองไปก่อนนะอันที่สองคือตาโอ้ยเนี่ยมาแล้วเห็นไหมเออใช่เนี่ย
ชอบ
ใช่ใช่
นิ่งแบบพูดถึงความสวยงามของเมืองได้พูดถึงอะไรได้ในภาวะวิกฤตแสดงว่าคุมได้แล้วจัดการได้แล้วไม่ต้องเป็นห่วงในขณะเดียวกันถ้าคนที่เปิดผ่านไปนะเขาไม่แคร์อยู่แล้วล่ะค่ะ
อืม อืมใช่
ดังนั้น message ของเขาเนี่ยทรัมป์รู้อยู่แล้วด้วยว่าคนที่เปิดมาเปิดผ่าน คนที่จะฟังเขาจริงๆจังๆแล้วพยายามดูว่าเขาสื่อสารอะไรเนี่ยก็คือคนที่เขาไม่ได้ช่างคุณสิคุณจะฟังคุณก็ฟังไป
อืม ใช่ อืม
แต่คนที่เปิดผ่านมาอย่างเมื่อกี้ โอ้ยแบบความรู้สึกของการ
ใช่
ยิ่งฟังยิ่งปลื้ม
เป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเมืองสวยงามโอคลาโฮมาเราจัดการได้ดีเราจะไปฟลอริดาเมืองใหญ่แต่เดี๋ยวเมื่อกี้มีประโยคนึงสังเกตไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่อ่า
จัดการได้ช้าผู้ว่าการรัฐหรืออะไรสักอย่างที่เชื่องช้า
ฟลอริดาฟลอริดา
ก็เราก็จะเปลี่ยน
เปลี่ยนที่เลย
อันนี้เป็นการส่งสัญญาณนะจริงๆแล้วอะว่าอย่าช้าให้มันมากนะ
ว่า ใช่ใช่ใช่
คือฉันก็ไม่ได้รอฉันก็ไม่ได้ง้อฉันจะไปที่อื่นฉันมีคนรอฟังมากมาย
ใช่ อ่า
อันนี้เป็นการบอกเลยว่า
แสดงความเด็ดขาดด้วยนะแสดงความเป็นผู้นำนะว่าถ้าไม่ทำตามนี่แล้วก็จะ
ฉันคือฉันและฉันคือที่สุดของการตัดสินใจ
คือต้องยอมรับว่าทรัมป์เนี่ยเขาเป็นคนที่ใช้ภาษาในการพูดจาเนี่ยสื่อสารแล้วฟังง่ายมาก ผมเป็นคนหนึ่งแหละที่ติดตามเกือบทุกเวทีที่เขาหาเสียง
ถูกต้องค่ะ
ถ่ายทอดสดของ Fox News นะผมแฟน Fox News คนหนึ่งนะ
<laughs> เราตอนอยู่อเมริกาเราก็ดู Fox News เหมือนกัน
<laughs> แล้วก็ คือเพื่อจะดูว่าเขาจะรายงานยังไงแล้วก็ทุกเวทีเนี่ยทรัมป์ก็พูดแบบสไตล์แบบนี้แหละภาษาง่ายไม่มีสคริปต์นะ
ค่ะ อืม
ก็จะพูดถึงคนพูดถึงเวทีพูดถึงคนนั้นคนนี้แต่ว่าเป็นภาษาที่ง่ายมากใครฟังก็เข้าใจหมดเลยนะครับซึ่งผมว่านี่คือเสน่ห์เขาอันหนึ่งเป็นความสำเร็จอันที่ยิ่งใหญ่มากของทรัมป์อันหนึ่ง
เป็นสิ่งที่ต่างจากผู้แข่งขันในอีกฟากหนึ่งโดยสิ้นเชิงด้วยค่ะก็คือว่าถ้าเราดูกันจริงๆเดโมแครตเนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยคนพูดจะดูแบบ
ใช่
บุคลิกมันดูแบบจะใช้คำพูดว่าอะไรนะ
ใช่
well set อะ
ยาก
แล้วก็คำ
ภูมิฐาน
แต่ถูกประดิษฐ์
น่าเชื่อ
พูดที่
ประดอยประดิษฐ์ประดอย
ถือ
พูดกันตรงๆคือมา
มาใช่ไหม
communicate นโยบายระดับรัฐมา communicate นโยบายระดับ
ใช่ใช่
state แต่ก็ยังอยู่พูดง่ายๆเป็น policy maker สไตล์การพูดอันเนี้ยเป็นสไตล์การพูดของแบบ
อืม
customer service อะคือแบบว่า
ก็เป็นแนวปฏิบัติเลยทำ
ฉันอยู่กับใครฉันจ้องตาฉันเห็นอากัปกิริยาแล้วเดี๋ยวฉันเลือกคำพูดนี้ดีกว่าเอาเข้าจริงๆอะบุคลิกแบบนี้อะเหมาะกับยุคสมัยมากกว่านะคะ
อืม อืม
ดังนั้นค่ะ
แล้วถ้ามองภาพรวมของความเป็นสหรัฐอเมริกาค่ะอาจารย์4 ปีกำลังจะครบ4 ปีเต็มที่ทรัมป์มาเป็นผู้นำประเทศที่เป็นต้นแบบของประชาธิปไตยเนี่ยอาจารย์ว่ากำลังส่งผลอย่างไรต่อประชาธิปไตยในสหรัฐ
คือประเทศสหรัฐอเมริกาเท่าที่ฉันมีประสบการณ์มาเนี่ยมันก็มีความเป็นอิสระของมันในเชิงข้อมูลเอาอย่างนี้ก่อนนะคะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นได้ว่าข้อมูลของสหรัฐอเมริกาเป็นข้อมูลที่ออกมา2แบบ
ครับ
อยู่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นข้อมูลที่ถูกตั้งใจให้ออกมา2แบบตลอดเวลาคือทรัมป์ใช้ข้อมูลหนักมากใช้ข้อมูลเยอะมากและใช้ข้อมูลหลายทิศทางทั้งข้อมูลที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการที่ผ่านมาเนี่ยมันพยายามเล่นกับข้อมูลด้วยความที่ข้อมูลมันเป็นข้อมูลที่เปิดสำหรับสหรัฐอเมริกาแต่ในขณะเดียวกันมีการจัดทำข้อมูล
ใช่อืม
และทำให้ข้อมูลนั้นเข้าไปสู่สังคมทั้งสองชุดและประกอบกับสื่อเองในสหรัฐอเมริกาเองก็ มีความเป็นโดเมนชัดเจนในการที่จะเลือกส่งสารนี้ไปให้ประชาชน 2. การบริหารจัดการของทรัมป์เนี่ยหวือหวาไฮโซมากนะคะคือเขาเป็นคนที่พยายาม สร้าง new normal ในการบริหารจัดการรัฐแบบไม่แคร์ใครทั้งหมดสร้างวาทกรรมขึ้นเรื่องของ American Nice สร้างขึ้นว่าต้องอเมริกันทุกอย่างแต่
ใช่ ใช่ ใครขวางทางก็โดนเขี่ยออกหมด
ใช่
ค่ะ
ปัญหาก็คือโคโรนาไวรัสโควิด -19 งวดนี้มันทำให้คำว่า American First หรือใดๆก็ตามเนี่ยมีปัญหานะคะ
อืม
แต่อย่างไรเสียการกระจายอำนาจให้ผู้ว่าการรัฐต่างๆและ state มีสิทธิ์ในการบริหารจัดการโดยเฉพาะวิกฤตในแต่ละ state เนี่ยค่อนข้างสูงแต่ขณะนี้สิ่งที่กำลังเป็นปัญหาคือ ตัวเขาเองมีความ definite มากเกินไปจนกระทั่งเขาเริ่มทำให้การจัดการของรัฐต่างๆเนี่ยมันส่วนเซไปหมดในเรื่องการจัดการวิกฤตครั้งที่ผ่านมา
อืม
นะคะดังนั้นเนี่ย เขากำลังมีปัญหากับการที่ประชาธิปไตยแบบทรัมป์ค่ะต้องใช้คำพูดนี้มากกว่า <laughs> คือดิฉันเองไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญประชาธิปไตยนะคะจะให้มาบอกว่าการแบรนด์แบบนี้แล้วเสียหายเนี่ยพูดได้ไม่เต็มปากแต่ภายใต้เขากำลังทำให้ข้อดี
อืม
และประโยชน์ที่ควรจะเกิดขึ้นจากการใช้ทั้งข้อมูลการมีอำนาจและศักยภาพของแต่ละรัฐในการดูแลประชาชนอย่างทั่วถึงด้วยนโยบายของรัฐเองโดยไม่ไปแทรกแซงหรือไปข่มขู่ผ่านวาทกรรมชุด
ครับ แต่
มัน distort หรือมันทำให้อิทธิฤทธิ์